จะกลับเรือนแล้วด้วยขอรับคุณเท้า
จัน เดี๋ยวเจ้าไปส่งข้าที่เรือนข้าจักสอนวิชาให้
ข้าประสงค์จะเป็นนักรบที่เก่งกล้าด้วยฝีมือ หาใช้ด้วยมนตราไม่ขอรับ
แล้วเจ้าจักปล่อยให้วิชาเยี่ยงนี้ตายไปพร้อมกับตัวข้ากันนั้นหรือ
นี่จันไม่เรียนก็ช่างเขากะไรแม่ แม่ก็สอนให้ฉันสิจ๊ะ
วิชาของข้าเปรียบเสมือนดาบสองคม มีทั้งรักษาและทำลาย หากตกไปอยู่ในมือผู้มีจิตมิบริสุทธิ์แล้วไซ มันอาจจะเป็นภัยได้ จัน เจ้าเห็นความสำคัญของวิชาข้าแล้ว ใช่หรือไม่ หากวันใดไม่ได้เข้าวัง ไปหาข้าที่เรือนข้าจักสอนวิชาให้
ขอบพระคุณคุณเท้าขอรับ แต่บัดนี้ใจของข้าไม่แกร่งพอที่จะฝึกวิชาใดได้ขอรับ
เจ้าเจ็บกาย ข้ายังพอรักษาให้ได้ แต่เจ็บใจ มีผู้เดียวเท่านั้นที่จะรักษาได้ ก็คือตัวเจ้าเอง
ข้ามาพบแม่ยี่สุน
ท่านออกยามิให้ผู้ใดมาพบคุณหนูขอรับ
แม้แต่ข้าหรือ
มิได้ขอรับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอะอะมาเทิงอะไรกัน ได้ยินมาถึงบนเรือน ท่านออกจัน ท่านจะมาที่นี่เพื่ออะไร ข้าเกรงว่าจะไม่ควร ในเมื่ออีกไม่กี่คืนแม่ยี่สุนจะต้องถวายตัวกับวังหน้าแล้ว
ข้าประสงค์จะบอกลาแม่ยี่สุนเป็นคราวสุดท้ายขอรับ
โอ้ ประเดี๋ยวก็ได้พบกันในวังหน้าอยู่แล้วไม่จำเป็นดอก
ท่านออกยา ข้าไม่เคยถามท่าน เหตุใดท่านจึงมอบแม่ยี่สุนให้วังหน้าขอรับ
พระองค์ทรงโปรดลูกสาวข้าเอง ข้าจะปฏิเสธได้ยังไง
มิใช่ท่านหวังพึ่งแม่ยี่สุน เพื่อประสงค์ของท่านเลยขอรับ
ท่านออกจันทร์ ท่านก็เป็นเพียงแค่ลูกสนมปลายแถวของขุนหลวง ที่พระองค์ทรงหาได้แต่งตั้งเป็นเจ้าฟ้าไม่ แต่เคราะห์ดี ที่วังหน้าทรงเมตตาและรับเป็นน้อง เช่นนั้น ก็มีคนกำเริบเสิบสาร มีอำนาจเยี่ยงเจ้านาย
ข้าขอเตือนท่านด้วยความหวังดี ท่านทำงานในรั้วในวังย่อมจักรู้ดี วังสามารถเปลี่ยนผู้คนได้ และมีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้น ที่จะอยู่รอด
ไม่ต้องกังวลไปดอก พอออกจัน ข้ามั่นใจ ว่าลูกสาวข้า จะต้องเอาตัวรอดในวังได้เป็นแน่ กลับไปซะเถิด
แช่น้ำนมกันนะเจ้าคะ
แช่น้ำนม คือสิ่งใดกันหรือ
โอ้ยบ่าวก็ไม่รู้หรอกเจ้าค่ะออกยาท่านได้มาจากพวกแขกเปอร์เซียนะเจ้าค่ะได้ยินว่าแม่หญิงที่นั่นใช้อาบแทนน้ำผิวนุ่มนิ่มนวลดุจแพรไหมเลยล่ะเจ้าค่ะ
สบายตัวดีจริง รู้เยี่ยงนี้ ฉันอาบในอ่างมานานแล้ว ว่าแต่ ลำเจียกไปได้อ่างนี้มาจากที่ใดกันหรือ
ออกยาท่านขอให้พวกญี่ปุ่นมาต่อให้เป็นพิเศษเลยเจ้าค่ะ
นี่ ฉันใช้ภูมิปัญญาของทั้งพวกญี่ปุ่น แล้วก็พวกเปอร์เซียเทียวหรือ
ใช่แล้วเจ้าค่ะแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะเจ้าค่ะเสร็จนี่คุณหนูต้องไปอบเต่าต่อนะเจ้าค่ะ <laughs> เอาให้หอมฟุ้งไป3 เดือน8 เดือนเลยเจ้าค่ะ อบเต่าเจ้าค่ะ ระวังนะเจ้าค่ะ ค่อยๆเจ้าค่ะ คุณหนูของบ่าวต้องหอมทั้งภายนอกและภายในนะเจ้าค่ะ เขาลือกันไปทั่วนครว่าคุณหนูของบ่าวจะเป็นสนมที่งามที่สุดในแผ่นดินเจ้าค่ะ บ่าวเอาหัวบ่าวเป็นประกันเลยเจ้าค่ะคราใดที่คุณหนูของบ่าวเข้าหอกับวังหน้า3 วันเจ้าค่ะวังหน้าจะได้ออกมาเจอตะวันนะเจ้าค่ะ
ลำเจียกก็พูดไป
โอ้ยลำเจียกพูดแต่ความจริงทั้งนั้นเลยเจ้าค่ะ
แต่ว่ามีอย่างหนึ่ง ที่ลำเจียกพูดผิดไปนะ
อะไรผิดเจ้าคะ
ฉันต้องเป็นมเหสีที่งามที่สุดในแผ่นดินนี้ต่างหากล่ะ
มเหสี เจ้าค่ะมเหสีเจ้าค่ะมเหสีที่งามที่สุดในแผ่นดินเจ้าค่ะ มเหสีนะเจ้าค่ะ
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม